เทอร์โบแท้ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น เทอร์โบแท้ต้อง เอช คิว ดี อันนี้เรามาอยู่กับเทอร์โบรถบรรทุก Hino J ศูนย์ แปด C เป็นเทอร์โบรถบรรทุก หก ล้อ และก็ สิบ ล้อ อันนี้เป็นเทอร์โบจาก Garrett J ศูนย์ แปด C เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง สเปค ก็จะมีของ IHI ด้วย แล้วก็มีของ Garrett แต่โดยออกห้างบ้านเราจะเป็นของ Garrett เป็นอันนี้เป็นเทอร์โบแท้นะครับ เรามาดูใกล้ๆ Garrett ครับ อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็น เค โอ สาม ก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาแล้วล่าสุดครับ อันนี้ให้สังเกตว่าของแท้ ก็จะมีเพจอยู่ตรงนี้ เพจของทาง Garrett แล้วก็เป็น part โครงด้านไอเสียก็จะมี part นะครับก็ถ้าเป็นเทอร์โบรถบรรทุกเราก็จะมี Hino อีซูซุ มิตซู นิสสัน เราก็จะมีเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็หากลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ แล้วก็เทอร์โบแท้เนี่ยก็ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น คือเทอร์โบตัวเนี้ยถ้าเป็นเทอร์โบจีนเนี่ยลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ราคาหมื่นกว่าบาท แต่วันเนี้ยถ้าลูกค้าได้ใช้เทอร์โบแท้ original เทอร์โบของ Garrett เทอร์โบแท้เนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบมาตรฐานเดียวกับที่ติดมากับรถยนต์ มาตรฐานเดียวกับที่ทางค่ายผู้ผลิตเลือกใช้เทอร์โบก็คือจะเป็นสเปคเดียวกัน ถ้าเป็นเทอร์โบตัวเนี้ยราคาเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ได้แพงแล้ว ถ้าท่านซื้อเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบจีนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ท่านจะต้องมาเสียเงินซ้ำอีก เพราะเทอร์โบก็จะมีอายุที่สั้น ความทนก็จะไม่เหมือนของแท้ อย่างของแท้เทอร์โบ Garrett J ศูนย์ แปด C เนี่ยที่เราขายอยู่ก็ สองหมื่นแปดพัน บาท หากลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาสั่งซื้อได้ครับ วันนี้เทอร์โบแท้เนี่ยราคาไม่สูงครับ คือราคาเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา เพื่อการขนส่งที่ไม่สะดุด ไม่ต้องเสียเวลาเคลม หรือว่าเสียเวลาในการเปลี่ยนหลายรอบ เสียเงินครั้งเดียว เพื่อการขับขี่และการบรรทุกที่ไม่สะดุด การขนส่งที่ไม่สะดุด ก็สนใจเทอร์โบแท้รุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้ เทอร์โบแท้ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นเทอร์โบแท้ต้อง เอช คิว ดี ขอบคุณครับ